หอยจ๊อปูของเรานะคะ ไม่ใส่แห้ว ไม่ใส่สารกันบูด ไม่ใส่ผงชูรส ใส่เนื้อปูอัดแน่นเต็มทุกลูกนะคะ ไม่มีการแบบจกตาแน่นอน สวัสดีค่ะกีตาร์นะคะ จากร้าน Maeyajohpoo อำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ ร้านนี้เปิดมาประมาณ 5 ปีค่ะ ธุรกิจของหอยจ๊อปูเนี่ยเป็นธุรกิจของครอบครัวที่มาจากรุ่นอาม่าจนรุ่นคุณแม่แล้วก็มารุ่นเราเนี่ยค่ะ ปรับสูตรกันมาเรื่อยๆ กับสามีนะคะ2คนจนเป็น Maeyajohpoo ในปัจจุบันนี้ค่ะ คือจะมีหอยจ๊อปู หอยจ้อไข่ปู หอยจ้อปูก้อน ซึ่งเป็นก้อนกรรเชียงนะคะ แล้วก็แฮกึนปูจ๋า แล้วก็เนื้อปูแกะอื่นๆ ที่เป็นอาหารทะเลส่วนมากเราก็จะมีครบหมดเลยค่ะ จุดเด่นของร้านเราเนี่ยก็คือเราใกล้แหล่งวัตถุดิบรับตรงจากชาวประมงโดยตรงเลยนะคะ หอยจ๊อปูของเรานะคะ ไม่ใส่แห้ว ไม่ใส่สารกันบูดนะคะ ไม่ใส่ผงชูรส ซึ่งรับรองว่าปลอดภัยแน่นอน เราใส่เนื้อปูอัดแน่นเต็มทุกลูกนะคะ เราไม่มีการแบบจกตาแน่นอน เราได้ใบรับรองสถานที่ผลิตอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สินค้าทุกตัวเนี่ยจะมีอย.รับรองคุณภาพนะคะ ตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เราจะใช้เทคนิคของโบราณก็คือเราจะไม่ปั่นพริก เราจะใช้ครกตำเพื่อให้ได้ถึงความเผ็ดของพริกขี้หนู แล้วก็ใช้น้ำมะนาวแท้ค่ะในการทำค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มบ๊วยของเราก็จะเป็นสูตรของเราเองเลยนะคะ ที่เราเคี่ยวแล้วก็คัดเลือกบ๊วยอย่างดี เพื่อมาจิ้มกับหอยจ๊อปูให้เป็นรสชาติเด็ดของร้านเราค่ะ เนื้อปูแกะของเรานะคะ แกะสดใหม่สะอาดวันต่อวัน ซึ่งเราไม่มีค้างสต็อกแน่นอนค่ะ รับรองว่าลูกค้าจะได้กินเนื้อปูที่เต็มกล่อง เต็มคำและแกะเองไม่ได้แบบนี้แน่นอนค่ะ คือลูกค้าส่วนมากจะบอกต่อกันมากกว่า แล้วก็ลูกค้าตามต่างจังหวัดเนี่ยค่ะ ก็เจอเหมือนแบบสั่งของใน Shopee แล้วแต่มาเที่ยวระยอง ก็อยากจะแวะมาซื้อเอง เอากลับบ้านเองอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะสำหรับชาวระยองนะคะ เรามีจุดวางจำหน่ายสินค้าตามซูเปอร์มาร์เก็ตของในระยองนะคะ ก็คือร้านวัน 1 2 3 และแสงทองระยองนะคะ สามารถไปแวะอุดหนุนกันได้ค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องเสียใจไป เรามีบริการส่งทั่วประเทศนะคะ สามารถสั่งได้มาทาง LINE หรือ Facebook ของเราได้เลยค่ะ อยากให้ทุกคนเปิดใจลองทานดูนะคะ Maeyajohpoo ระยองค่ะ